คุณสามีคะ มานี่สิคะ อ๋อ เวลาฉันนอนน่ะ ฉันชอบฉีดน้ำหอม นี่จะนอนพื้นเหรอ แล้วโลกที่เราสองคนตกลงกันไว้ล่ะ
ก็เราตกลงกันไว้ว่าคุณนอนบนเตียง ผมนอนพื้นไง
ไม่ได้ เดี๋ยวคนอื่นมาเห็นเข้า
ไม่ต้องห่วงหรอกผมล็อกประตูไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
หรือว่า ฉันต้องเป็นฝ่ายรุกเองสินะ ง่วงจัง ราตรีสวัสดิ์นะ หลุย หลุยอย่าไปนะ หลุย
โอเคโอเค ผมอยู่นี่แหละ
หลุย
ผมว่าคุณใจเย็นก่อนนะ
หลุย หลุย บ้าเอ้ย เกือบไปแล้วเชียว
โรส เห็นหรือยังว่าเมื่อวานที่ฉันเห็นนะ behind the scene อะ คุณไม่รู้ว่ากล้องมันจับต่อให้ไมค์ไม่เปิดฉันก็รู้ว่าเธอพูดว่าอย่าโมโหคุรีอย่าโมโห อย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งด่า รู้หรือยังว่าผลของงานคืออะไร เข้าใจปะคนที่ได้หน้าคือเธอไม่ใช่ฉันไม่ใช่ตากล้องไม่ใช่ช่างไฟคือเธอ เพราะฉะนั้นนักแสดงที่เล่นไม่ได้จึงเป็นอุปสรรคของการทำงานทั้งหมด โรสไม่ได้แย่ พัฒนาต่อได้และครูชอบที่หนูสุดให้ครู เข้าใจปะขอให้หนูพัฒนาขึ้นไปอีกขอบคุณที่ดีใจที่ได้เข้ามาในรายการนี้เพราะครูก็ดีใจที่หนูเข้ามาในรายการนี้เหมือนกัน เข้าใจปะคะทุกคนดีใจแล้วหนูเป็นน้องเล็กที่ที่ไม่เล็ก อันเนี้ยพัฒนาต่อไปนะคะ